เขาเรียกว่ารถต่อยอดรถทำธุรกิจนะคะ แล้วก็ตู้นะคะ ตู้นี้ลูกปัดสั่งทำคันต่อคันนะคะ ที่เห็นทั้งหมดนี้ลูกปัดแถมให้ฟรีพร้อมใช้เงินออกรถอยู่ที่ 35,000 บาทเท่านั้นเองนะคะนี่ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์ลูกปัดมิตซูสายเปย์นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เราก็ยังคงทำงานกันทุกวันนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้ลูกปัดจะนำรถคันนี้ไปส่งนะคะ วันนี้ส่งไม่ไกลนะคะ ส่งในสมุทรปราการนั่นเองนะคะ ที่เห็นทั้งหมดนี้นี่รถหลังคารถเขาเรียกว่ารถต่อยอดรถทำธุรกิจนะคะ และบอกเลยนะคะว่าลูกค้าใช้เงินออกรถงบน้อยมากคันนี้ใช้เงินออกรถเพียง 35,000 บาทนั่นเองนะคะ ใช้เงิน 35,000 บาทสามารถนำรถ ไปต่อยอดทำธุรกิจได้เลยค่ะ มาดูเลยค่ะ วันนี้เราแต่งรุ่นไหนแบบไหนยังไงนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โชว์รูมเตรียมตัวจะไปส่งรถลูกค้าบอกว่าไม่ต้องเน้นแต่งเยอะค่ะ ก็ได้ค่ะ เน้นเอาไปทำงานจริง ๆนะคะ ก็เราก็ใส่ตัวนี้ให้เลยนะคะ ซุ้มล้อนะคะแม็กและยางนะคะ ตัวนี้ใส่เป็นยาง AT ไม่ได้เข้าสวนส่วนมากลูกค้าจะขับบนถนนดำซะมากกว่านะคะ เพราะว่าอาจจะบรรทุกของนิดหน่อย ยางตัวนี้ก็สามารถบรรทุกได้ถึง 2 ตันนะคะ แล้วก็บันไดข้างนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้เนาะ เป็นรถบรรทุกที่เป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับพี่ๆผู้หญิงนะคะ ที่กำลังมองหาแนวทางการทำงานนะคะ ที่ไม่อยากขับเกียร์ธรรมดาเพราะว่าเวลารถติดหรือเวลาไปไหนแล้วรู้สึกเหนื่อยนะคะ เราสามารถขับเกียร์ออโต้คันนี้ได้เลย เครื่องอำนวยความสะดวกในรถคันนี้ก็ค่อนข้างจะครบครันนะคะ มีทั้ง ชุดหน้าจอแบบนี้นะคะ หน้าจอทัชสกรีน 10 นิ้วเลยนะคะ กุญแจรีโมท แล้วก็เป็นเบาะหนังแบบนี้ให้นะคะ บันไดข้างเราก็ไม่ลืมที่จะใส่ให้พี่ๆนะคะ แล้วก็ตู้นะคะ ตู้นี้ลูกปัดสั่งทำคันต่อคันนะคะ ลูกค้าสามารถระบุได้นะคะว่าต้องการเป็นตู้ทึบสูงประมาณไหน ตรงนี้ตู้ทึบสูงจากพื้นกระบะนะคะ สูงจากพื้นกระบะเราเรียกยังไงเอ่ย เราเรียกแบบนี้ นี่เลย ตู้ทึบนะคะ สูงจากขอบกระบะคือหมายถึงสูงจากตัวขอบกระบะตัวพื้นกระบะเขาเรียกพื้นกระบะเนาะสูงจากพื้นกระบะตรงนี้ไปนะคะ 1.5 เมตร รวมกับตัวรถด้วยถึงหลังคาเลยประมาณอยู่ที่ 2.3 เมตรนะคะ 2.3 เมตร พี่ๆสามารถลอดผ่านใต้สะพานที่เขียนว่า 2.5 เมตรได้รวมล้อแม็ก รวมแม็กรวมความสูงของรถแล้วก็รวมตรงถึงหลังคาประมาณ 2.3 ถึง 2.4 เมตรนะคะ 2.5 ก็บิดเบียดเหลือประมาณนิดเดียว ก็เวลาลอดแบบใต้ช่องอะไรเงี้ยก็ 2.5 ไปได้นะคะ นี่เราก็ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยทั้งหมดนี้ลูกปัดแถมให้เลยนะคะ พี่ๆที่อยากใส่คอกใส่ตู้ทึบหรือว่าใส่เป็นตัว roll bar เราใช้งานประเภทไหนสามารถแจ้งเซลล์ได้เลย ใช้งานได้ทุกประเภทนะคะ นี่บอกเลยว่าพี่ รถคันนี้พี่สา รถของพี่สาไปทำธุรกิจเกี่ยวกับขนส่งนะคะ นี่พี่สาบอกให้จัดให้แบบนี้เลย รถกระบะของเราค่อนข้างกว้างมากๆนะคะ เป็นตอนเดียวที่จะกว้างอะไรขนาดนี้ กว้างไม่พอนะคะ ช่วงล่างของเรานะคะ เป็นที่ทราบมาว่ารุ่นนี้ช่วงล่างทั้งแหนบทั้งตัวเชสซีขนาดใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็แหนบเป็นแหนบบรรทุกมาอยู่แล้ว แล้วก็ตัวแรงม้าเยอะ แล้วก็ตัวเขาเรียกว่าตัวเครื่องเราเอาอยู่นะคะ คุ้มค่าคุ้มประหยัดมากๆเลยนะคะ ทั้งในเรื่องของราคารถในเรื่องของโปรโมชั่นนี่ ที่เราทำแบบปิดแบบนี้ลูกค้าบางท่านคิดว่าทำไมมันโบราณนะคะ จริงๆแล้ว คำว่าโบราณมันมีคำว่าแข็งแรงซ่อนอยู่นะคะ ถ้าตรงนี้มันจะทำให้ปิดมั่นคงมากขึ้นเวลาที่เราบรรทุกของหนักๆอะค่ะ มันทำให้ ตัวล็อกกระบะท้ายเนี่ยมันมั่นคงมันแน่นหนามากขึ้นทำไมรถกระบะถึงเลือกที่จะเป็นแบบนี้กระบะบรรทุกเพราะว่า เหมือนที่แจ้งเลยค่ะว่าเน้นบรรทุกจริง ๆนะคะ แต่ถ้าเราแต่งหล่อนะ เราก็ติดนู่นนี่นั่นเงี้ย มันก็หล่อขึ้นมาได้ เดี๋ยวเซลล์จะปิดให้ดูก่อนอึ๊บ โอเค ตรงนี้เขามีไว้ให้ล็อกกุญแจใช่ไหมเผื่อกันของหายเนาะอ่ะประมาณนี้ แล้วก็ลูกปัดฝากโปรโมชั่นด้วยนะคะ ที่เห็นทั้งหมดนี้ลูกปัดแถมให้ฟรีพร้อมใช้เงินออกรถอยู่ที่ 35,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาเลย แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ อยากแต่งแบบนี้อยากแต่งแบบไหนสามารถแจ้งเซลล์ได้เลยนะคะ ติดคอก ติดตู้ทึบ หรือทำรถ dump หรือติด roll bar นะคะ ลูกปัดทำทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้เราขอไปส่งรถคันนี้ให้พี่สาก่อนนะคะ พี่สาน่ารักใจดีมากๆ request แบบนี้มาเลย ลูกปัดจัดให้ค่ะ ก็เดี๋ยวไปพบกันที่หน้าบ้านลูกค้าค่ะ บ๊ายบาย